หัวจิ้มหาง หัวจิ้มหางมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะหาโซนราคาที่มันเป็นนัยยะ ก็คือไอ้ตรงที่มันมี G level G level G level เนี่ย นี่คือหัว และ นี่ก็คือหางของเขา นี่เนาะ โซนนี้เลย เราเอาเส้นมาตี อันนี้คือหัวนะคะ อันนี้คือหาง โซนหัวจิ้มหาง โซนนี้มันเป็นทั้งแนวรับแล้วก็แนวต้าน บางคนก็เรียกจุด flip บางคนก็เรียก support resistance คือมันเป็นแนวเดียวกันเลยนะคะ เส้นนี้ทั้งเส้นเนี่ย มันเป็นได้ทั้งแนวรับแล้วก็แนวต้าน รู้เพื่ออะไร <laughs> รู้เพื่อว่าไอ้ตัวราคานะคะ ที่มันกำลังยึกยือยึกยือเนี่ย ก็คือโซนนี้นะคะ ถ้าราคาเขาขึ้นไปบริเวณโซนเส้นสีเหลืองเนี่ยที่มันเป็นหัวจิ้มหางเนี่ย หรือว่าที่มันเป็นทั้งแนวรับแนวต้าน ถ้าราคาเขาไม่ผ่านโซนนี้นะคะ ราคามันจะเด้งกลับ มันคือเป็นแนวต้านที่มีความสำคัญ แต่ถ้าเกิดว่าราคาเขาหลุดไปได้ นั่นหมายความว่าเขาจะเปลี่ยนเทรนด์เลย ก็คือไปไกลเลย มันเป็นจุดที่ราคาถ้าไม่ผ่านก็คือกลับตัวค่อนข้างแรง แต่ถ้าผ่านคือเปลี่ยนเทรนด์ ถ้าเป็นภาษาเรานะคะ หัวจิ้มหางก็คือแบบนี้ บางคนจะเอาไว้เป็นจุดตั้ง ที พี ก็ได้ สมมติว่ากด order buy ตรงนี้เนาะ เข้า buy ที่ divergence ข้างล่าง แล้วเราคิดว่า เอ๊ะ ฉันจะ ที พี ถึงไหนดี ฉันจะ ที พี ไปถึงข้างบนนี้ได้เลยหรือเปล่า ไปถึง trend line บนได้เลยไหมนะคะ เราก็ชำเลืองทางซ้ายก่อน เอ้ย มันมีโซนหัวจิ้มหางอยู่ นั่นหมายความว่าโซนนี้เป็นโซนที่ค่อนข้างมีความสำคัญ ถ้าผ่านไม่ได้ก็ต้องเด้งกลับค่อนข้างรุนแรง เพราะฉะนั้นฉันเอาตรงนี้แหละวะ เป็นจุดที่ฉันจะตั้ง ที พี เพราะฉะนั้นก็คือดูใกล้สุดสำคัญสุดนะคะ ไม่ต้องไปดูไกลมากมาย ก็คือใกล้ๆแถวนี้มันมีอะไรให้เราสังเกตบ้างเท่านั้นเอง นะคะ